สวัสดีครับ สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ วันนี้พี่ก็จะมาบอกเทคนิคในการเปรียบเทียบเศษส่วนนะครับ ว่าตัวไหนมากตัวไหนน้อยกว่ากันนะครับ โดยวิธีที่พี่คิดว่าเร็วที่สุดนะครับ อ่ะ ยกตัวอย่างให้ดูเลย อย่างเช่น <coughs> 2 ส่วน 3 นะครับ เราจะเปรียบเทียบกับ 4 ส่วน 5 อย่างเงี้ยนะครับ คือบางคนเนี่ยก็จะไปดูว่า เอ๊ะ2ส่วน 3 เนี่ย ถ้าแปลงเป็นทศนิยมเนี่ย มันได้ประมาณเท่าไหร่นะครับ ก็ประมาณ 0 จุดกว่าๆ0จุดเท่าไหร่นี่แหละ 4 ส่วน 5 ก็เหมือนกันนะครับ แล้วก็ค่อยมาเช็คว่าไหนมากหรือน้อยกว่ากันนะครับ แต่วิธีของพี่นะครับไม่ใช่นะครับ น้องจับคูณไขว้เลยครับ ก็จับ5คูณ2ไปเลยนะครับ 5 2 เป็น 10 ใช่ไหมครับ3คูณ4เลยครับ เป็น 12 เพราะนั้น 10 กับ 12 10 กับ 12 เนี่ย อันไหนมากกว่ากันนะครับ ก็คือ 12 อยู่แล้ว เพราะนั้น 4 ส่วน 5 นะครับ ก็จะมากกว่า 2 ส่วน 3 นั่นเองนะครับ ง่ายๆ อ่ะ ลองดูอีกตัวหนึ่งนะครับ ลองดู เช่น 10 ส่วน 12 นะครับ เปรียบเทียบกับ 8 ส่วน 10 แล้วกัน อ่ะ อันไหนมากกว่ากัน ก็จับทำไมครับ คูณไขว้ไปเลยครับ อ่ะ 10 10 ใช่ไหมครับ 100 12 8 9 16 เพราะนั้น 100นะครับ แน่นอนต้องมากกว่าอยู่แล้ว เพราะนั้น 10 ส่วน 12 จะมากกว่า 8 ส่วน 10 นั่นเองนะครับ อ่ะ ลองอีกตัวหนึ่งเนาะ อีกตัวหนึ่งครับ สมมุติให้เป็น 7 ส่วน 9 แล้วกันครับ 7 ส่วน 9 กับ 1 ส่วน 2 นะครับ ว่าไหนมากกว่ากัน ก็จับทำไมเลยครับ คูณไขว้ไปเลย 7 2 14 นะครับ 9 1 เป็น 9 เพราะฉะนั้น 14 มากกว่า 7 ส่วน 9 ก็จะมีค่ามากกว่า 1 ส่วน 2 นั่นเองนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ